สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีเช้าวันพุธสดใสนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอจะพาเด็กๆ ไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเด็กๆ เตรียมตัวนะคะ ยื่นแขนทั้งสองออกไป แล้วก็สั่นให้มันแรงๆ แล้วก็สั่นให้มันแรงๆ เราเต้นฮอกกี้ฮอกกี้ แล้วเราก็หมุนตัวไปรอบๆ ทำให้เราสบายใจ เรามาต่อกันด้วยเบนยิมนะคะ เด็กๆ กำแบ เอากำไว้ที่อกนะคะ แบยื่นออกไปข้างหน้า นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอามาต่อกันอีกท่าหนึ่งนะคะ จับหู และก็อ้อมศีรษะมานะคะ จับหูอีกข้างหนึ่งแต่สลับกันนับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยี่ยมมากค่ะ เมื่อวานนะคะเราอ่านสระไอไม้ม้วนไป วันนี้ครูเอจะพาเด็กๆไปเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะไปบวกเลขกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาบวกเลขไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ เด็กๆดูนะคะ9บวก4เลขอะไรมากกว่าคะ เลข9มากกว่านะคะ ฉะนั้นเด็กๆเอาเลข9ไว้ในใจ แล้วเอานิ้วมือขึ้นมา4นิ้วนะคะ แล้วเราจะนับต่อไป9แล้วคืออะไรคะ10 11 12 13ถูกไหมคะ9บวก4เท่ากับ13เรามาดูข้อต่อไปด้วยกันนะคะเด็กๆ เด็กๆดูตัวเลขนะคะ12บวก5อะไรมากกว่าคะ12มากกว่า ฉะนั้นเด็กๆเอา12ไว้ในใจ เด็กๆยกมือขึ้นมา5นิ้ว เด็กๆลองนับต่อจาก12สิได้เท่าไหร่เอ่ย มีใครจะตอบถูกบ้างนะ12แล้วใช่ไหมคะ13 14 15 16 17ไหนใครได้17บ้าง เด็กๆเยี่ยมมากค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ14บวก6เลขตัวไหนมากกว่ากันเอ่ย 14 เด็กๆเอา 14 ไว้ในใจนะคะ แล้วชูนิ้วขึ้นมา 6 นิ้ว นับต่อจาก 14 เอานับซิได้เท่าไหร่เอ่ย 14 15 16 17 18 19 20 ไหนใครตอบ 20 บ้างคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาทดสอบกันดูนะคะ ว่าเด็กๆจะตอบถูกกันหรือเปล่า 9 บวก 6 เด็กๆดูสิคะ เลขอะไรต้องเอาไว้ในใจคะ นับเลยนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย คุณครูมี 2 คำตอบ 14 หรือ 15 คะ ให้เวลาบวกนะคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา เรามาดูเฉลยกันค่ะ คำตอบคืออะไรคะเด็กๆ คือ 15 นั่นเองนะคะ ไหนใครทำถูกบ้าง รับดาวไปเลยค่ะ มาดูกันอีกหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ มี 2 ตัวเลขนะคะ 9 บวก 7 ต้องเอาเลขอะไรไว้ในใจเอ่ย เลขที่มากกว่านะคะ เด็กๆนับต่อไปเลยนะคะ นับได้เท่าไหร่ มี 15 กับ 16 จะตอบอะไรคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลา คำตอบที่ถูกต้องนะคะ 16 นะคะ ไหนใครตอบถูกบ้างเอ่ย รับดาวไปเลยค่ะ เด็กๆจ๋า เป็นยังไงกันบ้างคะ การบวกของเรา เด็กๆพอทำได้ไหมเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะ เด็กๆเยี่ยมอยู่แล้ว งานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกการบวกเลขนะคะ อยู่ท้ายคลิปคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำ 5 ข้อนะคะ เด็กๆเขียนโจทย์นะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงไป ให้เด็กๆบวกเลขนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดู บรรทัดสุดท้ายอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ฝากเด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟัง เป็นเพลงยอดฮิตของเด็กๆนั่นเองนะคะ Little Duck เด็กๆฝึกฟังแล้วก็ฝึกร้อง เดี๋ยวมาโรงเรียนเราจะมาร้องด้วยกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Quack, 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 quack. Quack, quack, quack.
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. One. One little duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But none of the five little ducks came back. Sad mother duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back. Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back.